มาดูวิธีการตั้งจั่วทั้งสามตัวนี้ให้เท่าๆกันนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องตั้งเพจให้ได้ระดับเดียวกันก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็หาแนว N เพื่อเป็นแนวให้จั่วทั้งสามตัวนะครับ ถึงจะยกจั่วขึ้นมาวางบนเพจได้ เสร็จแล้วก็แต้มยึดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค้ำยันไว้ให้ดีโดยใช้ลูกดิ่งเป็นตัวตั้งให้ใกล้เคียงดิ่งมากที่สุดนะครับ ถ้าได้ตำแหน่งที่ใกล้เคียงแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเชื่อมตีนเสาได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าจั่วยังไม่ได้ดิ่งนะครับ เราสามารถที่จะปรับที่เพจได้อีกนิดหน่อยนะครับผมลองเล็งดูนะครับว่าจั่วของเราได้แนวเดียวกันทั้งด้านกว้างแล้วก็ด้านยาวหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่โครงสร้างหลังคาเข้าไปนะครับ ขั้นตอนนี้เรายังสามารถที่จะดันปลายจั่วเพื่อให้ได้แนวดิ่ง หรือว่าให้ช่องเท่าๆกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเชื่อมยึดโครง ตัวมุมจั่วแล้วก็ตัวยอดจั่วนะครับ จะต้องได้ระดับเดียวกันนะครับ ผมช่องจั่วก็จะเท่ากันทั้งบนและล่างนะครับ
ก็โอเคนะครับผมเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวข้างบนก็ใส่โครงหลังคา แล้วก็ใส่แผ่นหลังคานะครับผมก็ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเลเซอร์มาลองยิงดูตอนคืนนะครับ ว่ามันได้ ได้แนวได้ดิ่งขนาดไหนนะครับผมโอเคครับผม